นี่คือความจริงที่น่ากลัวมาก คุณสามารถรู้ได้ว่าคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่ในชีวิต เพียงแค่ดูมือซ้ายของคุณ ถ้านิ้วนางของคุณยาวกว่านิ้วชี้ คุณคือมือรูปแบบที่หนึ่ง คนที่มีมือรูปแบบนี้ต้องฟังให้ดี ผมจะบอกความลับในการเปลี่ยนชีวิตครั้งสุดท้าย ถ้าพลาดครั้งนี้ คุณจะต้องรออีก สิบสอง ปี คนที่มีมือรูปแบบนี้มีจิตใจดี ไม่ชอบแข่งขัน ปีนี้ควรจะเป็นปีที่สำเร็จ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่เพียงแต่เป็นปีมังกร แต่ยังเป็นปีที่ไม่มีฤดูใบไม้ผลิ คนที่มีมือรูปแบบที่หนึ่งจะประสบภัยใหญ่ในปีนี้ และจะสูญเสียทรัพย์สิน วันนี้คุณเห็นวิดีโอนี้ แสดงว่าเราเป็นเนื้อคู่กัน ผมจะสอนวิธีแก้ไข ต้องทำก่อนเดือนกรกฎาคม เครื่องรางปี่เซียะคู่ที่มีพรจากอาจารย์นำกลับไปจะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น รักษาความมั่งคั่ง พลิกชะตา พวงกุญแจหรือใส่ในกระเป๋า จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงคนไม่ดี แก้ปัญหา ชีวิตราบรื่น สมหวังตามใจ มิฉะนั้นจะมีภัยมาก จะมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตเพียงปีละครั้งในรอบ สิบสอง ปี จะเชื่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ผมรับประกันว่า ถ้าคุณนำกลับไปใช้สิบวัน โชคของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมาก ถ้าไม่เห็นผล กลับมาด่าผมได้ เพื่อนที่เล่นไพ่แพ้ทุกวันต้องฟัง ถ้านิ้วนางของคุณยาวกว่านิ้วชี้ มือรูปแบบนี้เป็นคนส่วนน้อย ถ้าคุณมีมือรูปแบบนี้ ต้องฟังให้ดี คนที่มีมือรูปแบบนี้ชีวิตจะมีอุปสรรคมาก โชคลาภโดยรวมจะแพ้มากกว่าชนะ โดยเฉพาะหลังเดือนมิถุนายนในปีมังกร โชคลาภของคุณจะลดลง ทรัพย์สินจะไหลออก ดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง ถ้าคุณต้องการให้โชคลาภของคุณ ราบรื่น ไม่แพ้อีกต่อไป อาจารย์จะสอนวิธีแก้ไข เครื่องรางปี่เซียะที่มีพรจากอาจารย์นำกลับไปติดตัว หรือใส่ในเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้ใส่ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงิน คุณจะชนะเงินที่เคยแพ้กลับมา ไม่มีใครสามารถกดดันคุณได้ เมื่อเล่นไพ่จะชนะอย่างต่อเนื่อง เงินที่เคยแพ้จะชนะกลับมา ชีวิตและการเล่นไพ่จะดีขึ้น คนที่ใส่ปี่เซียะจะมีโชคลาภ ครอบครัวจะมีความสุข ต้องรีบนำกลับไปใช้ ลดราคาพิเศษจำกัด หนึ่งร้อย ชิ้นสุดท้าย